นานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ได้เข้าไปในป่าลึกเพื่อหาของป่า เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพลบค่ำและต้องพักแรมอยู่กลางป่า ขณะที่เขากำลังก่อไฟอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงก่อยก่อยดังขึ้นมาจากพุ่มไม้ข้างๆ เสียงนั้นฟังดูเหมือนคนกำลังกระโดดขาเดียว ชายหนุ่มเริ่มใจไม่ดี แต่พยายามทำตัวให้เข้มแข็ง เขาจุดไฟให้สว่างจ้าขึ้นอีก ไม่นานนัก สิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่ง ก็ปรากฏตัวขึ้น มันมีรูปร่างคล้ายลิงผสมคน แต่มีขาเดียวและกำลังกระโดดก่อยก่อยอยู่รอบกองไฟของเขา สิ่งนี้คือผีกองก่อยนั่นเอง ผีกองก่อยชอบดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่นอนหลับ ถ้าใครเผลอหลับไป ก็จะถูกมันดูดเลือดจนหมดตัว ชายหนุ่มคนนั้นนึกขึ้นได้ว่า ผีกองก่อยมีจุดอ่อนคือมันกระโดดขาเดียว ดังนั้นหากเขาขยับขาหรือทำเหมือนว่าเขากำลังกระโดดขาเดียวอยู่ ผีกองก่อยจะสับสนและหนีไป เขาจึงแกล้งทำเป็นกระโดดขาเดียวอยู่หน้ากองไฟไปมา ก่อยก่อยเลียนแบบเสียงของมัน ผีกองก่อยเห็นดังนั้น ก็ตกใจ มันคิดว่าโอ้โห มนุษย์คนนี้ก็มีขาเดียวเหมือนเรา แถมยังแข็งแรงกว่าอีก ผีกองก่อยจึงรีบกระโดดหนีเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวว่าจะสู้กับมนุษย์ขาเดียวที่ดูเก่งกว่าไม่ได้ ชายหนุ่มรอดชีวิตมาได้เพราะไหวพริบและความรู้เรื่องจุดอ่อนของผีกองก่อยนั่นเอง ความรู้และการมีสติช่วยให้เราเอาชนะความกลัวและอุปสรรคได้นะครับ ขอบคุณกับทุกกำลังใจที่เข้ามาชม และฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ